สวัสดีค่ะ วันนี้สาจะมาให้ดู มะนาวที่สาห่อไว้นะคะ และอันนี้ไม่ได้ห่อนะคะ แต่เป็นมะนาวที่มาวันเดียวกัน วันเดียวกันเลยที่ได้มานะคะ แต่อันนี้ทำการห่อแต่อันนี้ไม่ได้ห่อก็ใส่ถุงใส่ไว้ตู้เย็นแต่ใส่ตู้เย็นเหมือนกัน ไว้ในช่องที่เก็บผักเหมือนกันทั้งสองอย่างนะคะ วันเดียวกันแต่อันนึงอันนี้ไม่ห่ออันนี้ห่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ห่อนะคะนี่ก็กินไปได้เยอะแล้ว นี่ห่อแบบนี้ด้วย <laughs> ก็จะมีห่อแบบนี้ห่อเหมือนขี้เกียจขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่หอย นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่แล้วก็บีออกอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่เลย เขียวอยู่เลย เห็นไหมคะ แต่กี่วันไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้นับไม่ได้จดไว้ แต่ก็โอ้โหหลายวันแล้วเหมือนกันนะ เห็นไหมคะนะ เนี่ยลูกที่ห่อจะเป็นแบบนี้นะคะ ยังเขียวอยู่เลย เนี่ย ยังดูสดอยู่เลยนะคะ เขียว ดีมากๆเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ห่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ไม่ห่อนะคะ นี่มันมาห่อชุบ มาดูอันที่ไม่ห่อนะคะนี่ เป็นยังไงล่ะ ต่างกันเยอะมาก นะคะ ได้มาวันเดียวกัน เก็บใส่ตู้เย็นวันเดียวกัน ไม่ได้ต่างเลยนะคะห่อเสร็จแล้วก็ อันที่ห่อก็ใส่ในถุงแล้วก็ มัดปากถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็น อันนี้ก็ เอาละแล้วก็ใส่ในถุงไว้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นแต่ไม่ได้ห่อนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ห่อเนี่ยฮะต่างกันไหมคะ เห็นไหมคะ เก็บอยู่ได้นานจริง ๆ เลยนะคะถ้าไม่เก็บมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเสียง่าย ไม่กี่วันมันก็จะดำแล้ว แต่ถ้าเราห่อแล้วเก็บได้ตั้งนานนะเก็บได้ยังเขียวอยู่เลยค่ะนี่ถ้าห่อไว้ถ้าเราไม่แกะออกมา มันก็ยังได้อยู่เห็นไหมคะควันขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ยไม่มีช้ำเลยค่ะ แต่ส่วนตัวนี้นะคะดำแต่ถ้าลองปอกมาเนี่ยโอ้โห ปีเลย กินไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ แต่การห่อนะคะเวลาห่อนะคะ ต้องใช้กระดาษที่ไม่มีหมึกนะคะ ไม่มีตัวหนังสือสมมติลูกเขียนตัวหนังสือไว้ไปโรงเรียนแล้วเอามาห่อเนี่ยคือถ้าเกิดเราห่อนานๆนะคะ เดี๋ยวกระดาษอย่างเงี้ย ที่มันมีหมึกอ่ะมันจะไปติดกับผิวมะนาวเพราะมันอบไว้หลายวันมันจะทำให้ซึมไปในผิวมะนาว แล้วเวลาเรามากินน้ำมะนาวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเวลาเราบีบน้ำมะนาวนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าน้ำหมึกหรือน้ำดินสอไอหมึกหรือดินสอที่มันซึมไปในผิวน่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นสารพิษที่อยู่ในน้ำมะนาวด้วยนะคะ นี่นะคะก็เอาถ้าได้กระดาษเกลี้ยงๆอย่างนี้ก็ดีนะคะ อันนี้สาใช้กระดาษ A4 ค่ะ กระดาษ A4 มาห่อเลยนะคะ หรือว่าเป็นสมุดเปล่าๆก็ได้นะคะ ที่ไม่มีปากกา ที่ไม่ได้เขียนด้วยปากกากับ ดินสอนะคะ และข้อสำคัญมะนาวถ้าได้มาปุ๊บต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้งแล้วค่อยห่อแบบนี้นะคะ ค่อยห่อแบบนี้นะคะ เนี่ยห่อไว้เนี่ย กระดาษเปียกเลยค่ะ ห่อหลายแบบมากนี่ห่อเป็นอย่างนี้ก็มีห่อมาลูกอมเลยนะคะ อันนี้แบบว่ามันเยอะมากนะคะได้มาเยอะมากเลยโอ้ยห่อห่อห่อไปให้มันเถอะแล้วอันนี้ก็เลยขี้เกียจห่อก็เลยไม่ห่อแล้วเลยกลายเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เลยกลายเป็นอย่างนี้แหละค่ะเห็นไหมคะต่างกันเยอะเลยค่ะ เห็นไหมฮะ แต่กลายวันเดียวกัน เข้าตู้เย็นก็วันเดียวกันพร้อมกันเลย อยู่ที่เดียวกันเลยเห็นไหมคะต่างกันเยอะมากนะคะ เนี่ย แล้วก็เลยให้มาดูว่า เก็บมะนาวด้วยการห่อกระดาษนี้ ได้ผลจริง ๆนะคะ เก็บได้กินนานจริง ๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะห่อนะคะ อย่าลืมเช็ดมะนาวผึ่งมะนาวให้แห้ง หรือไม่ก็เช็ดเช็ดให้มันแห้งๆเลยนะคะ ค่อยทำการห่อกระดาษนะคะ อย่าห่อไปทั้งที่มะนาวเปียกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน้ำมะนาวนี่มันจะทำให้มะนาวเสียเร็วนะคะ เนี่ยห่อเนี่ยยังใหม่ยังสดอยู่เลยเนาะเนี่ย สดอยู่เลยอ่ะ เนี่ยได้เลยนะคะ เนี่ยก็เลยเอาให้มาให้ดูว่า ได้ผลจริง ๆนะคะ ห่อกระดาษกับไม่ห่อกระดาษห่อกระดาษนี่จะเก็บได้นาน ถ้าไม่ห่อกระดาษนี้ก็จะกินไม่ได้แล้ว อันนี้เสียนะเดี๋ยวก็ต้องสาก็ต้องทิ้งแล้วอะ นะคะ ทิ้งไม่ต้อง2-3ถุงเนี่ยคือเราไม่ได้ห่อประมาณเก็บใส่ถุงไว้ประมาณ2-3ถุงเล็กอ่ะแต่เราห่อแต่ของพวกที่ห่อเนี่ยเหลืออยู่ดีในตู้นึงมีอีกก็กินได้เลยน่าเห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวก็กินค่ะ เห็นไหมคะมีความแตกต่างไหมคะ นะคะ ทุกคนถ้าได้มะนาวมาเยอะๆก็ห่อเลยนะคะห่อเก็บไว้กินนานๆค่ะเอาให้ดูโอเคค่ะก็เอาผลลัพธ์ที่ออกมา ที่การห่อมะนาวมาให้ดูกันแล้วนะคะ ว่าระหว่างห่อกระดาษกับไม่ห่อกระดาษ เวลาเดียวกันแล้วก็ใส่ตู้เย็นพร้อมกัน ก็ความแตกต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่ให้เห็นนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ ก็สักกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ